สภาพครม.บ้านเราเนี่ยแทบไม่เหลือความน่าเชื่อถือและศรัทธาได้เอาเสียเลย การประชุมครม.ที่หลงเหลงและไร้สาระในวันนี้กลับกลายเป็นการประชุมครม.ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าตกอกตกใจ เรื่องแรกก็คือการหารือการปลดอาจารย์ธนพรออกจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอ โดยอ้างว่าชาวประมงเล็กนั้นเนี่ยมาร้องเรียน แล้วก็ต่อมาในที่ประชุมเนี่ยอุ๊งอิ๊งเข้าที่ประชุมโดยซูมในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็พูดเรื่องวัฒนธรรมเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ จากนั้นในที่ประชุมก็โดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีก็ลูกน้องของบิดาก็มากล่าวอำนวยอวยชัยขอให้อุ๊งอิ๊งโชคดีมีชัยในศึกคดีวันศุกร์นี้ กล่าวกันว่าอุ๊งอิ๊งก็ขอบคุณทุกคนในที่ประชุมครม.ที่คิดถึงหนูแล้วก็บอกว่าแล้วจะกลับมาทำงานในวันศุกร์นี้ก็เลยทำให้หมอพรหมินทร์ต้องออกมาแก้ข่าวว่าไม่จริงไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลยไม่มีการพูดถึงเรื่องคดีเรื่องศาลหรือเรื่องกลับมาทำงานวันศุกร์นี้เลยสิ้นเสียงหมอพรหมินทร์ยังไม่ทันไรลินทิพรรัฐมนตรีช่วยศึกษาซึ่งเคยอยู่ในทีมกองงานโฆษกของอุ๊งอิ๊งนั้นก็ต้องออกมาพูดว่าไม่จริงเลยดิฉันก็ไม่ได้พูดไม่มีใครพูดเลยทุกคนออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงเลยอุ๊งอิ๊งไม่ได้พูดถึงคดีรูปคดีหรือว่าคดีว่ามันจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยลงไปด้วยดีและวันศุกร์จะกลับมาทำงานอย่างเดิมจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในที่ประชุมครม.ชุดนี้มันหาความจริงอะไรไม่ได้เลยถ้ามันไม่มีฟืนไม่มีไฟแล้วมันจะมีควันออกมาได้ยังไงอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องไม่จริงแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าอุ๊งอิ๊งรอดกลับมาประชุมครม.ในฐานะนายกรัฐมนตรีวันศุกร์นี้ได้จากกรณีคลิปอัปยศที่คุยกับฮุนเซนนายใหญ่รอดอุ๊งอิ๊งรอดประเทศไทยไม่รอด